อ่านะครับ เดี๋ยวเรามา ต่อนะฮะตรงนี้ถือเป็น work สามแล้วกันนะเป็นงานที่สามของตัวนี้นะฮะตรงนี้นะเป็นรายวิชาบูรณาการ นะฮะเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาสื่อการสอนนะตอนนี้ผมก็ stream ไปที่ YouTube Facebook นะฮะได้ละหลายช่องทางมากนะตะกี้นี้ต้องนะฮะตบมือให้สุนันทาด้วยนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะตอนนี้สุนันทามีคะแนนขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราสุนันทาดูเพื่อนนะเพื่อนๆจะ present ตัวสื่อให้ดู นะครับว่า จากที่เขาไปใช้ปุ่ม Record เดี๋ยวทบทวนให้ดูนะฮะงานที่ผมสั่งเมื่อสักครู่คือคุณจะต้องใช้โปรแกรม OBS Studio นะครับโดยการใช้เมนูคือ Start Recording Start Recording จะไปผูกความสัมพันธ์นะปุ่มเนี้ยนะฮะสุนันทาดูดีนะฮะจะมีปุ่มทางฝั่งขวามือ Start Recording ปุ่มเนี้ยสามารถใช้ในการบันทึกหน้าจอ บันทึกหน้าจอนะครับบันทึกหน้าจอทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยบันทึกหน้าจอที่เราสอนเอาไว้ได้หมดเลย นะหน้าจอที่ขึ้นอยู่ทางฝั่งโปรแกรมของ OBS เนี่ยจะบันทึกได้หมดเลยทั้งภาพและเสียง นะฮะข้อดีมันคืออะไรฮะการใช้ OBS เข้ามาเรียนหนึ่งคุณไม่ต้องไปพึ่งพา host ครับ host จะบันทึกหน้าจอให้ไม่ต้องแล้วครับคุณอยากได้ช็อตไหนคุณกดบันทึกหน้าจอไปใช้ได้เลยสองคุณสามารถนำเอาปุ่ม Start Recording นี่ไปใช้ในการบันทึกสื่อการสอน เอาไปใช้สำหรับทำโฆษณาทำการ์ตูนแล้วเดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆ เนาะวันนี้เราแค่ใช้ทักษะให้เป็นครับใช้เครื่องมือให้เป็นส่วนเดี๋ยวทฤษฎีผมจะมาเสริมให้ว่าการทำการ์ตูนการทำภาพยนตร์ภาพและเสียงอุปกรณ์ต่างๆใช้ยังไง เนาะเอาไปเสริมยังไงมันถึงจะดูดีแล้วเราก็จะเอาขึ้น YouTube กันไปทางการนะทุกคนจะต้องมีช่องนะมีช่อง YouTube ในอนาคตนะฮะ ตอนนี้ตะกี้เห็นน้องอิ่มนะฮะเห็นน้องอิ่ม นะน้องอิ่มดูนะฮะกระตือรือร้นหายไปแล้วพูดถึงน้องอิ่มแล้วหายไปแล้วล่ะ หายอีกแล้ว ยังอยู่ไหมน้องอิ่ม
อิ่มอยู่นี่
เอาเหรอโอ้ลายตา <laughs> อิ่มโผหลายช่องเกินนะลายตาเลย นะฮะ อ่านะครับอิ่มอยู่นี่นะครับปภาวิชยาจะเป็นคนนำเสนอคนแรก ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะอาจารย์คือหนูทำตลกมากหนู
เออไม่เป็นไร
งง
มันเป็นครั้งแรก
งงอยู่ หยุดนานมาก
มันเป็นครั้งแรกของทุกคน เวลาเวลาจะเวลาจะนำเสนอทำยังไงนะเวลานำเสนอคุณก็ลดหน้าจอทั้งหมดลงหมดเลยเนาะแล้วก็ไปเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมา
อาจารย์อย่าตลกหนูนะ
อย่าตลกหนูนะ <laughs> ไม่ตลกไม่ตลกส่วนเสียงเนี่ยตอนเนี้ยเสียงเดี๋ยวฟังให้ดีนะเสียงตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเวลาเปิดทางทางซูมให้ผมฟัง ทางซูมให้ผมฟังอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมพาปรับไปนะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางไลฟ์นะฮะอาจจะงงเฮ้ย
หน้าดำมาก
ทำไมถึงถามบางคนบอกหน้าดำมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสอนให้
อาจารย์ค่ะกล้องหนูหน้าดำมากหนูไม่ได้ใช้ใน MacBook หนูใช้ใน
ไม่เป็นไรอ่า
ในคอม
เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวแถมให้ เดี๋ยวแถมให้ปัญหานี้ เดี๋ยวผมแถม
หน้าดำมากค่ะ
หน้าดำมาก อ่ะ เดี๋ยวแถมให้เลยดีกว่า เดี๋ยวแถมให้นะ ตอนจบดีกว่า ตอนจบ เดี๋ยวผมจะแถมให้ว่าทำยังไง คุณดู คุณดูหน้ากล้องผมนะ ดูหน้ากล้องผมนะฮะ หน้ากล้องผมตอนนี้นะ นะฮะ อ่า นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้หน้ากล้องผมนี่ ขาวขึ้นแบบสดใส <laughs> ขาวเกินไปเหรอ อย่างเงี้ยกลายเป็นผีเลยนะ เอาแบบไหนนะฮะ เห็นไหมสังเกตดูหน้ากล้องผม เปลี่ยนไหมฮะ เปลี่ยนไหม อ่า หรือจะเอาแบบไหนฮะ เอาแบบสีสดใสดีกว่า เดี๋ยว default ก่อนนะฮะ กลับมา default เดี๋ยวสังเกตดูก่อนนะ ตรงนี้ผมจะแถมให้ตอนจบ มันปรับได้ทุกอย่างฮะ มันทำให้กล้องแคมเมราธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสีสดใส หรือเปลี่ยนสีไปเลย อ่า นะฮะ บางคนแบบหน้าดำมาก เดี๋ยวเอา default ก่อน ผมกลับให้มันสว่างหน่อยแล้วกัน จืด อ่า อย่างเงี้ย จืด อ่า นะฮะ มีหน้ามีสีมีสันหน่อยนะฮะ มีน้ำมีนวลอย่างเงี้ย นะฮะ ดูสว่างสว่างอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมสอนให้ ขอเป็นตอนจบ นะฮะ น้องอิ่มพร้อมไหมนะฮะ พร้อม น้องอิ่มพร้อม น้องอิ่มบอกแล้ว ถ้าน้องอิ่มไม่พร้อม ไม่มีใครพร้อมอีกแล้ว นะฮะ
เอาคนอื่นก่อนก็ได้ อาจารย์ดูที่หนูทำสิมันมันงอกง้อยมาก
<laughs> อ่า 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 โอเค แล้วเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดพินเลยนะ พินวิดีโอไปที่น้องอิ่มแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะมาดูน้องอิ่มเรานำเสนองานนะฮะ บางคนบอกโหหน้าจอลายมาก ไม่เป็นไรฮะ เรื่องหน้าจอมันเยอะแยะเรื่องธรรมชาติ เพราะอะไรฮะ OBS มันมองเห็นตัวเอง
เอาเฮ็ดจังไดอ่ะ
คุณไปกดตัวไหน อ่า ลองดูซิวิดีโอที่คุณ record เอาไว้อยู่ไหน อ่า เห็นไหม ผมก็เห็นว่าน้องอิ่มกำลัง เห็นไหม กำลังแชร์หน้าจอกำลังอะไร อ่า เดี๋ยวน้องอิ่มปิดกล้องก่อนครับ ปิดตาที่กล้องก่อน เปิด OBS ขึ้นมาครับ มันบัง อ่า นะฮะ เวลาสังเกตดูนะ น้องอิ่มเขาจะไปปิดตาที่กล้องนะฮะ เดี๋ยว stop ตัววิดีโอไว้ก่อน ถูกต้อง คล่อง เริ่มคล่องละ ปิดตานะฮะ อุปกรณ์น้องอิ่มก็จะหลุดออกมาด้านข้าง หลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น ปิดเฉพาะ อ่า กล้องวิดีโอ แล้ว transition กด transition กดเปลี่ยนภาพ ถูกต้องนะ น้องอิ่มหายไปจากหน้าจอแล้วนะฮะ นะฮะ ตะกี้สุนันทาบอกหนูไม่อยากเปิดกล้องเลย ใช้วิธีปิดตาได้ อ่ะ น้องอิ่มโชว์เลยค่ะ วิดีโอขึ้นมาเลย โชว์แบบไม่ต้องสนใจอ่ะ เปิดขึ้นมาเลยนั่นแหละ ผมรู้สึกเหมือนหน้าจอน้องอิ่มมันจะซ้อนกันสองอัน เดี๋ยวนะน้องอีเปิด OBS ขึ้นมาก่อน ปิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันเหมือนกับ ทำไมมันซ้อนกันสองอัน ก็ได้อยู่นะ ไม่ไม่ต้องถูกแล้วถูกแล้ว จบแล้วเหรอ น้องอิมอ่านมาได้เท่านั้นเหรอ
หนูมันตลกมากอีกอันนึงหนูก็เลยไม่กล้าโชว์
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
เบาๆอย่างนั้น
มันตลกมากเลยไม่กล้าโชว์ ขอดูหน่อย
ไม่เอาหรอกค่ะอาจารย์เอาคนอื่น
เอาคนอื่นก่อนนะ เอาคนอื่นก่อนนะมาเดี๋ยวเรามาดูของคนอื่นกัน
อาจารย์จะทำหนู
เรามาดูของ ของ ชฎาพรกัน อ่านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรีมูฟตรงไหนล่ะ มันต้องรีมูฟพินออก อ่า ดูของชฎาพรก่อนดีกว่า
อาจารย์คะให้หนูกดวิดีโอที่มันบันทึกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กดวิดีโอที่บันทึกไว้ ดับเบิลเปิดขึ้นมาเลย
โอเคค่ะ สักครู่นะคะ
อ่า นี่แหละถูกต้อง
อาจจะตลกนิดนึงนะคะ
ได้ไม่เป็นไร ครั้งแรก มันเป็นครั้งแรกอันนี้
พอดีพอดีว่าสั่งพิซซ่ามากินแล้วมันมีสายเข้าพิซซ่ามาส่งพอดี
<laughs> อ้าว ได้ อันนี้ถือเป็น sample เฉยๆ
โอเคค่ะโอเคค่ะอาจารย์คะหน้าจอไปใช่ไหมคะ
ไปครับ มาแล้วเรียบร้อย มีฮอดเสียงมอไซค์ครับแหวนชัดเจนมากเลยเสียงมอไซค์เสียงมอไซค์คุณชัดมาก
อาจารย์คะเมื่อกี้ผ่านหน้าบ้าน
อ๋อ อ่ะนะครับ โอเค พอเข้าใจ นะ เอางี้นะครับ ทีเนี้ยนะครับ องค์ประกอบ เดี๋ยวผมจะขอดูทุกคนก่อนนะ แล้วจะสรุปทีเดียวว่าเราจะจัดองค์ประกอบยังไง ประมาณนี้ก่อน ทีเนี้ยเสียงมันจะยังไม่ค่อยดังบ้าง หรือมีอะไรเดี๋ยวผมจะสาธิตให้และเพิ่มเติมให้ ให้พวกคุณทำเป็นการบ้านด้วยนะ อันนี้ขอดูงานก่อน เอาคนต่อไป เอา นะครับ ปวิชยาไปแล้ว ทัศนวรรณ
ค่ะอาจารย์แป๊บนึงค่ะ
อือฮึ ตอนเนี้ยนะครับ สังเกตดูว่าเวลาคนเปิดวิดีโอเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอก เพราะว่ามันจะเป็นเสียงที่ออกมาจากลำโพงของคุณผ่านไมโครโฟนนะ วิธีเนี้ยมันจะยังผิดๆอยู่ ทัศนวรรณเปิดเปิดแล้วเหรอ คาตะฝอยผม
เปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวคาคาตะโมอยู่ เดี๋ยวขอดูใหม่นะฮะ อ่า เพลย์ใหม่เลย อ่า
อืมเยี่ยมมาก
อ่า เน็กเน็กเน็กไปหน่อยทัศวรรณเน็กไปหน่อยครับ เน็กไปเรื่อยหน่อย โอเค อันนี้เป็นแค่เริ่มต้น โอ้อัดมาซะเยอะเลยนะฮะนี่ ถือว่าใช้ได้เลย มั่นใจสูงเลยนะนี่ แบบเปี้ยเปี้ยเลยนะฮะ
ไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์
อ่า เน็กไปก่อนครับเน็กไปเรื่อย
เน็กไปเรื่อย
เน็กไปเรื่อย คือเสียงของทัศนวันนี่ผมจะไม่ได้ยินนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเราเปิดจากลำโพงนะฮะ แล้วโปรแกรม Zoom นี่มันจะไม่ทำให้เราได้ยินเสียง ถ้าเราไม่ share screen audio เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ ผมจะเห็นแค่ภาพไปเฉย โอเคครับ ขอบคุณทัศนวันมาก เดี๋ยวผมจะเก็บเป็นคอมเมนต์ไว้ให้ อ่า ขอบคุณมาก เห็น เห็นละ เห็นละ เห็นแนวทางละ นะฮะ เดี๋ยวผมจดคอมเมนต์ไว้อยู่ตอนนี้ ผมกำลังจดคอมเมนต์ อ่ะ เดี๋ยวดูคนต่อไป ครับ ทัศนวาน เอาเนตรพิษนะครับ แล้วที่เหลือไปไหนนี่ทำไมยังไม่เข้ามา
วารุณีบอกว่ารับหน่อยค่ะ
อ๋อ รับหน่อย อ๋อ ครับผม โอเค เข้ามาละ อ่ะ เชิญเลยจ้ะของเพชรดีเปิดหน้าจอ OBS เลยนะครับ เปิดหน้าจอ OBS ทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะชินมือ อันนี้คือกดปุ่ม Present อ่า next ไปเลย อ่า next ไป อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะบอกวิธี อ่า โอเคครับ เดี๋ยวดูคนต่อไป เดี๋ยวจะคอมเมนต์ทีเดียวนะฮะ เนตรพิษ สุนันทา พอนึกภาพออกยัง พอนึกภาพออกไหมสุนันทา นึกไม่ออก ยังงง ทำไมคุณต้องแบบอายเพื่อนด้วย น่าสงสารเขามากนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ความในใจสุนันทากลับไปดูคลิปชุดนี้นะ ที่ Facebook นะ จะเห็นสุนันทาบอกว่า หนูอยากเรียนกับเพื่อนนะคะ หนูก็เข้าไปเรียนกับเพื่อนได้เฉพาะเพื่อนที่เขาให้เรียน น่าสงสารมากเลยนะ นะ โอเค เอามาดูกันต่อนะฮะ คนต่อไปนะฮะ ตะกี้พิชยาไปแล้วนะฮะ อ่า ทันทิพย์ นะครับ เห็นไหมดูดูของเพชรเพชรชลีนี่เขาจะทำเตรียมเป็นโครงสร้างไว้เลยนะฮะ เหมือนรู้ครับว่าต้องจัดโครงสร้างการ์ตูนยังไงอ่าเป็นแนวนะเป็นแนวนะ เห็นไหมฮะจัดโครงสร้างจัดอะไรไว้ละนะฮะแล้วก็เห็นภาพ background อะไรมานี้ได้นะเดี๋ยวเป็นแนวให้ ครับผม
หนูยังทำเป็นวิดีโอไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
อันนี้เสียงใครเอ่ยเสียงเพชรลีเหรอ
ค่ะ
ยังทำเป็นวิดีโอไม่ได้หมายความว่ายังกด record ไม่ได้ใช่ไหมปุ่ม record จะอยู่
ใช่ค่ะอาจารย์
ปุ่ม record อย่างเช่นหน้าหน้าหน้าจอคุณตอนนี้มันโชว์ผมแล้วนะถ้าคุณจะเล่านิทานคุณก็กดปุ่ม record ครับมันจะมีคำว่า start recording อยู่ทางฝั่งขวามือ ใกล้ๆกันกับ start virtual camera ปุ่มที่สองอ่ะเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรตรงนี้ผมให้เป็นภาพรวมก่อนเนาะให้เป็นภาพรวมของวันนี้ก่อน นะครับใครที่เข้าแล้วเปิดหน้าจอได้วันนี้นะมีคะแนน ใครที่มีงานส่งมีคะแนนไอ้ตรงมีงานส่งนี่ผมขอเป็นภาพรวมแล้วกันถือว่าสามัคคีกันจะให้เป็น ให้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นคะแนนสำหรับ อ่าทั้งห้อง เนาะเป็นภาพรวมทั้งห้อง นะขอดูของทานทิพย์หน่อยแล้วกัน นะครับเชิญทานทิพย์เปิดวิดีโอขึ้นมา เสียงผมจะไม่ได้ยินอยู่แล้วเพราะนั้นเปิดขึ้นมาให้ผมดูก่อน เดี๋ยวตอนส่งงานผมจะบอกว่าส่งทางไหน ของว่าที่คุณแม่พร้อมนะ คุณเอเซอร์เนี่ยนะฮะว่าที่คุณแม่นะฮะ
ไม่พร้อมค่ะอาจารย์
อ่าขอดูงานหน่อยอ่าทานทิพย์เปิดวิดีโอที่ record ขึ้นมาเลยจ้ะ record ได้อย่างของทานทิพย์ เนี่ยถ้าเพชรลีปิดกล้องปั๊บเนี่ยแม็กมันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นทางดีสุดก็คือถ้าเพชรลีไม่สะดวกเปิดกล้องในบ้านให้ไปใช้ตัวปิดตาครับที่ OBS มันจะมีที่ปิดตากล้องอยู่ นะมีปิดตากล้องที่ที่ที่อยู่ที่ OBS นะฮะ อ่าปิดตาที่ OBS ปั๊บเวลากด transition ปั๊บเห็นไหมฮะผมจะหายไปจากกล้องเลย ผมจะหายไปนะหายไปจากกล้องเลยถ้าผมอยากให้ผมกลับคืนมาผมกดเปิดตาที่กล้องแล้วกด transition มันจะกลับคืนมาฮะ นี่วิธีนี้ดีมาก อ่าฐานทิพย์พร้อมไหมถ้ายังไม่พร้อมเดี๋ยวให้ว่าที่คุณแม่ก่อน ว่าที่คุณแม่นะฮะเปิดดูคลิปวิดีโอที่อัดมาหน่อย
ไม่อัดเลยหนูได้แต่ PowerPoint
ได้ทำ PowerPoint เนี่ยเขา อ่า
มันมันต้องกดยังไงคะ
อ่าดูนะวิธีการอัดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้แล้วกันเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวผมบวกคะแนนให้เป็นภาพรวมนะสำหรับวันนี้นะ วันนี้เป็นภาพรวมนะครับ คือถือว่าเป็นการช่วยทุกคนแต่การบ้านจะแยกเป็นของใครของมันนะการบ้านแยกเป็นของใครของมันนะฮะ ใครที่มีไฟเอาไฟส่องหน้า <laughs> ตั้งได้เหมือนขายของออนไลน์ได้นะ นะฮะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมสรุปเลยดีกว่า นะครับ สรุปนะครับ เดี๋ยวให้คุณทำงานส่งผม นะทำงานส่งยังไง เวลาที่คุณมี PowerPoint จะสังเกตเลยว่าของตะกี้เนี้ย ของอ่าทัศนวันนะฮะ จะ record เป็นเรื่องเป็นราวละหมายความว่าเวลาคุณกด record เนี่ยนะฮะเวลาคุณเปิด start โปรแกรมขึ้นมา OBS ขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็ต้องรอใช่ไหมคุณจะต้องรอเปิดหน้าจอขึ้นมา อ่าเปิดหน้าจอก็คือเปิดหน้าจอไอ้ PowerPoint ขึ้นมา แล้วคุณก็ต้องกลับไปกดที่ปุ่ม start recording กด start recording แล้วคุณก็ต้องมาเปิด PowerPoint อันนี้เป็นข้อเสียของการใช้ Display Capture ก่อนนะ เป็นแนวทางแต่เป็นการบ้านส่งผมรอบนี้ คุณก็ Present มันมี สอง รูปแบบ คือบางคนนั้นอาจจะกดแบบขยาย Present เต็มจอ เวลาขยาย Present เต็มจอเนี่ยนะฮะหรือกดนำเสนอเนี่ยนะฮะมันจะได้อย่างหนึ่งก็คือ มันจะได้เต็มจอและไอ้ด้านข้างของคุณนะซ้ายมือมันจะหายไปเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงสไลด์ด้านข้างจะหายไปนะครับ แต่ข้อเสียของการทำลักษณะนี้ก็คือหน้าจอที่คุณได้อะนะครับ มันจะทำให้ตัวคุณหรือกล้องคุณไปบัง กล้องคุณไปบังที่ผมเห็นในแค่นี้กล้องคุณไปบัง พอกล้องคุณไปบังปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะนำเสนอผลงานออกมาได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องไปจัดองค์ประกอบของ PowerPoint ให้ดีนะถ้าใครคิดจะทำให้มันขยายแบบเต็มจอเนี่ยคุณต้องไปจัดองค์ประกอบ PowerPoint ให้มันแบบ ให้มันมีพื้นที่สำหรับกล้องวิดีโอคุณไปวาง เอาไว้เล่านิทานนะไปเล่านิทานได้นะ ทีนี้ผมก็ยังไม่เห็นคำถามนะว่าใครต้องการ background ใครต้องการอะไรเพิ่ม ให้คุณไปดูคลิปวิดีโอนะ คลิปวิดีโอที่ผมส่งให้นะฮะอยู่ใน YouTube YouTube ที่ผมจะสอนวิธีการทำอ่าคล้ายๆกับอ่าทำให้ Zoom Meeting นี่มองเห็นหน้าจอ ผมจะสอนวิธีการเพิ่ม background เพิ่มรูปภาพ เพิ่มข้อความตัวอักษรอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยได้นะนะครับ ตรงนี้ผมจะให้แนวทางคือคุณควรทำ PowerPoint ให้มีพื้นที่สำหรับตัวคุณไปอยู่นะทำออกแบบดีไซน์อย่างเช่น อย่างเช่นภาพนี้ของผม อย่างเช่นภาพนี้ของผมนะผมกด Start Record อยู่ภาพนี้ของผมเนี่ยนะนะครับ ผมกด Present ปั๊บสังเกตดูว่าผมอะไปบังข้อความ แต่ดันมีพื้นที่เหลือขาวๆเอาไว้นะมีพื้นที่ขาวๆเผื่อเอาไว้ด้วย แทนที่ผมจะย้ายตัวเองไปอยู่ทางฝั่งนู้นก็ได้นะ ผมย้ายตัวเองไปอยู่ทางฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมจะย้ายตัวเองไปเจิดย้ายตัวเองไปอยู่ฝั่งนี้นะแล้วก็ย้ายกล้องหรือไอตัว Display Capture มาไว้ทางฝั่งซ้าย อย่างเงี้ย ผมย้ายมาเลยนะ ผมจะย้ายมาฟ้าผมย้ายมาแล้วผมก็กด Transition แล้วผมก็เอา PowerPoint ขึ้นมา แล้วกดนำเสนอใหญ่ๆได้เนี่ยเวลากดนำเสนอใหญ่ๆมันจะมีพื้นที่ นะมันจะมีพื้นที่ให้เราเป็นสีขาวอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มา present แล้วก็พูดคุยไปได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่อยากที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากแบบนำเสนอเต็มจอคุณทำแบบนี้ก็ได้เห็นไหมข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือมันจะมีพื้นที่ให้คุณไปแปะกล้องครับเช่นผมอยากจะเอาคุณเอาตัวเราเนี่ยไปแปะไว้ทางฝั่งขวาบนก็ได้เห็นไหมไปวางทับที่เครื่องมือหรือกดปิดเครื่องมือของ PowerPoint ได้ ตรงนี้ไม่ผิด แถมมันก็จะดูเหมือนมีมีสไลด์ด้วยนะมีสไลด์ในอนาคตด้วยว่าสไลด์ต่อไปคืออะไร อันเนี้ยแล้วแต่องค์ประกอบในการนำเสนอตรงนี้ผมไม่ซีเรียส แค่อยากให้พวกคุณนั้นหัดใช้โปรแกรมพวกนำเสนอนี่ กับโปรแกรมบันทึกหน้าจอเพื่อ record เป็นสื่อ นะ record เป็นสื่อนี่คือการจัดองค์ประกอบจัดองค์ประกอบนะครับ ทีนี้นะครับผมจะแถมให้จุดหนึ่ง จุดของวิชของอ่าใครนะวิช อ่าอะไรนะที่ถามเกี่ยวกับเรื่องกล้องมันมืดนะฮะ ของ ผมจำชื่อไม่ได้
ชฎาภรณ์ค่ะ
อ่าละอ่าชดาพรนะฮะเดี๋ยวไปประวิชยาอีกแล้วนะฮะ ของชดาพรนะฮะถามว่ากล้องมันมืดทำยังไงวิธีการนะเอาวิธีนี้ไปนะจดบันทึกเอานะฮะเดี๋ยวรอคู่มือ ไม่ใช่สิตำราเสร็จแต่พวกคุณจะได้เครื่องมือต่างๆเอาไปใช้งานตำราผมผมบอกเลยไม่เหมือนครับไม่เหมือนกับที่คุณไปดาวน์โหลด OBS มาใช้แน่นอนคุณไปดาวน์โหลดคู่มือ OBS มาคุณจะไม่ได้ตำราเหมือนตัวที่ผมทำเพราะวิธีการทำของผมเป็นเวิร์กช็อปไม่ใช่ สอนว่าปุ่มนี้ทำหน้าที่อะไร นะ วิธีการนะครับไปที่ นะถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะไปที่นี่ฮะ Video Capture Device เดี๋ยวผมขยายให้เต็มจอดีกว่า ปึ๊บ อืม เดี๋ยวขยายให้เต็มจอนะผมขยายเต็มจอนิดนึง ฟ้าอ่าใหญ่ขึ้นหน่อย Video Capture Device นะฮะ จะมีครับ เครื่องมือเพิ่มเติมดูให้ดีนะขั้นตอนแรกนะครับคลิกขวาครับที่ Video Capture Device แล้วเลือก Filter ฮะ นะเลือก Filter นะครับหนึ่งนะครับเลือก Filter คลิกขวานะฮะ วิธีการทำให้กล้องคุณขาวขึ้นนะครับ คลิกขวาเลือกฟิลเตอร์อ่าเหมือนในมือถือนะเขาฟิลเตอร์ นะครับเลือกฟิลเตอร์ปั๊บ แล้วคุณจะเห็นเครื่องมือแบบนี้ขึ้นมาฮะ ให้คุณไปเลือกที่ Effect Filter ครับ Effect Filter นะ ให้คุณเลือกเครื่องหมายบวกครับแล้วเลือกเอา Color Correction ฮะ Color Correction เอาขึ้นมานะฮะ Color Correction ปั๊บ พอกด Color Correction มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาฮะ ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา ของผมเนี่ยใส่สองตัว ผมใส่ฟิลเตอร์สองตัวคือ Chroma Key Chroma Key เอาไว้ใส่กับฉากเขียวนะฮะ ถ้าผมเอา Chroma Key ออกนะฮะ จะสังเกตเลยว่าข้างหลังผมเป็นฉากเขียวนะฮะ เป็นฉากเขียวผมก็เลยทะลุไปอยู่ทุกที่ได้ นะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีฉากเขียวไม่ต้องไปใช้ฟิลเตอร์ Chroma Key นะ ให้คุณใช้เป็น Color Correction พอได้ Color Correction ปั๊บ คุณปรับได้เลยฮะ คุณลองเล่นดูว่าแกมมาคืออะไร แกมมาเป็นการสร้างสีขาวให้กับทุกส่วนนะ ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Shadow นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Contrast มันจะสร้างความขาวให้กับทุกส่วนเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าไอ้แต่ละคำศัพท์คืออะไร แต่อยากให้ลองเล่นดูก่อน แกมมาคือการเพิ่มความสว่างนั่นเอง เพิ่มความสว่างให้กับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น Contrast นะฮะ อ่า Brightness นะฮะ แล้วก็ตัว อ่า สีสด เอช ยู อี อะไรพวกนี้มันจะเพิ่มความสว่างให้หมดเลยทุกส่วน แล้วพวก Contrast Contrast ก็คือการทำให้ อ่า เขาเรียกลายเส้นเนี่ยนะฮะ นะครับ สังเกตดูลายเส้นมันจะคมขึ้น นะ ความคม ความสว่างมันจะเพิ่มขึ้น นะฮะ แต่มันจะยัง มันจะเล่น พูดง่ายคือมันจะเพิ่มความสว่างให้กับพวกไฮไลท์ แต่มันจะเพิ่มความคมให้กับพวก shadow อันนี้ฟังแล้วอาจจะงงๆ เดี๋ยวผมค่อยๆพาสอนไปทีนิดละกันนะ แต่อยากให้ลองลากดู ลองลากพวกนี้ดูเห็นไหม แสงมันก็จะแบบโอ้โหแบบ ถ้าไลฟ์สดเนี่ยอย่างที่ผมกำลังทำตอนนี้ก็กระพริบเล่นสนุกสนานกันไปเลย นะฮะ อย่างนี้เป็นต้น เนาะ brightness ก็คือนะความมืด ความเหมือนเปิดไฟอ่ะนะฮะ เหมือนเปิดไฟส่องใส่แต่ละจุดนะฮะ brightness นะฮะ เหมือนแสงอาทิตย์ใช้ประมาณนั้นนะ เหมือนแสงอาทิตย์ที่เข้ามาสาดส่อง ตรงเนี้ยมันจะไปเล่นที่ อ่า ไฮไลท์โดยตรง นะ เล่นที่ไฮไลท์นะ สังเกตดูว่า shadow shadow เนี่ยจะยังคงอยู่ เงายังคงอยู่นะฮะ แต่ไฮไลท์จะเพิ่มความสว่างขึ้น ต้องลองปรับดู เนาะ นะครับ ตรงนี้คือส่วนหนึ่งนะ นี่คือคำถามของชฎาพรนะฮะ กล้องหนูไม่สดไม่สวยไม่ใสไม่อะไรนะฮะ ปรับให้เวอร์กันตรงนี้ไปเลยก็ได้นะฮะ นี่ส่วนหนึ่ง ส่วนต่อไปครับผม จะอยากให้ทุกคนมี นะฮะ นั่นก็คือเสียงดนตรีเพิ่มเติม เสียงดนตรีเพิ่มเติม นะ เสียงดนตรีเพิ่มเติม ตรงนี้จะให้เป็นการส่งงานผมโดยยังไม่ต้องเอาอัพขึ้นไลฟ์นะ ยังไม่ต้องเอาขึ้นไลฟ์ ยังไม่ต้องขึ้น YouTube นะ แต่ถ้าใครขึ้นได้เอาขึ้นนะฮะ ที่ผมยังไม่ให้เอาขึ้น YouTube เพราะผมอยากให้คุณไปหาเพลงมาใส่ โดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะว่าแต่ถ้าใครหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ได้ก็เอาใส่เข้าไป ใครที่หาเพลงมีลิขสิทธิ์ไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันอาทิตย์หน้า นะนะเก็บเป็นบล็อกไว้นะ เดี๋ยวไม่มีแนวสอน เดี๋ยวไม่มีแนวสอนในแต่ละอาทิตย์นะ อ่ะวิธีการเอาเสียงเพลงมาใส่นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปเอาเสียงมาใส่นะเอาเสียงมาใส่นะครับ สุนันทาจดไว้ด้วยนะครับ สุนันทานะฮะจดไว้ด้วยนะครับ วิธีการเอาเสียงมาใส่ให้คุณกดเครื่องหมายบวกครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วไปที่ Media Source ครับ Media Source นะ Media Source นะครับ ปั๊บ นะครับ Media Source แล้วกดโอเคครับ จากนั้นมันจะมีที่ Location File นะ Location File ให้คุณหา คุณก็สามารถที่จะไปเลือกเอาเสียงเพลงเพราะๆที่คุณมีมาใส่ได้ ตรงนี้ย้ำนะฮะ ผมยังไม่ให้คุณเอาขึ้นไลฟ์นะครับ หรือเอาขึ้นไปที่ on demand หรือว่าตัว YouTube เพราะฉะนั้นไม่ต้องคำนึงเรื่องเพลงลิขสิทธิ์ คุณเอาเพลงมาใส่เพื่อความสุขของตัวคุณก่อนเลยนะ เราไปเปิดเอาเสียงเพลงมา เช่น ผมเอาเสียงเพลงจากนะ จากเพลงที่ผมมี เอาเพลงแบบเพลงที่เราชอบแล้วกันนะครับ เอาไปใส่เลย เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ เอาเพลงอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเพลงอะไรก็ได้นะ คุณไปหามาเลยปั๊บ ผมใส่เข้าไปนะ แล้วจะมีเครื่องหมายลูปครับ
อาจารย์ขา
ครับผม
อาจารย์ไกด์ส่งลิงก์มาแล้วค่ะ
อ่าสักครู่ฮะ เดี๋ยวใกล้เสร็จละนะครับ ตอบจะไลฟ์แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วกดลูปนะฮะ กดลูป แล้วกดโอเคครับ กดโอเคนะ นี่คือการใส่เสียงเข้าไปนะฮะ แล้วกด transition เสียงมันจะเข้าไปครับ อ่า เสียงมันจะเข้ามานะ แล้วกดปิดเปิดไมโครโฟนตรงนี้นะ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอ โอเคไหม แล้วส่งงานนะครับ ส่งงานให้ผมนะครับ ผ่านทางไลน์นะ ผ่านทางไลน์ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ไกด์จะรอนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ไกด์จะรอ ของผม ผมเลยเวลามาขนาดนี้เลยนี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดเวลากี่โมงขออภัยด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคไหม ถามก่อนว่าโอเคหรือเปล่า โอเคไหมต้องถามก่อน
ตัวการบ้านนี่คือให้ใส่เสียงไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ ผมแถมให้ ถามว่าไม่มีเสียงได้ไหมได้ แต่มันจะไม่บรรเลงไงฮะ มันจะไม่บันเทิง ไม่บรรเลงแล้วก็ไม่บันเทิง เนี่ยของทานทิพย์บอกว่าหนูจะไม่ทำเพลง เพราะว่าหนูจะพูดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนจะมาทางวิชาการเลย <laughs> นะฮะ สไลด์ โอเคไหม การบ้านก็คือคุณไปอัดเสียงเหมือนที่คุณทำเมื่อสักครู่นี้ โดยการใช้ปุ่ม recording นะ แล้วผมแถมให้ไปดูย้อนหลังได้ในคลิปที่ YouTube นะ หรือ Facebook นะใช้ปุ่ม recording อัดเหมือนของเนี่ยของเพชรลีไหมเขาจัดโครงสร้างไว้ละ เขาจัดโครงสร้างเป็นนิทานแล้วแต่ไม่รู้ว่าภาพเขาจะขยับหรือเปล่านะต้องรอดูว่าภาพของเพชรลีจะขยับไหมถ้าคุณมี PowerPoint มันสลับได้แน่นอนมันขยับได้ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มี PowerPoint เพชรลีจะทำยังไงเพื่อให้ภาพนั้นมันเปลี่ยนฉากนะต้องรอดู เรามีทักษะอีกเยอะเดี๋ยวยังไงใครอยากได้อะไรถามมาผ่านทาง ไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งให้จะทำให้สงสัยถามมาอยากได้อะไรเพิ่มถามมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ นะครับ ทีนี้ การบ้านอย่างที่บอกนะอัดคลิปแบบนี้เลยไม่เกินไม่เกินนะใช้คำว่าไม่เกินนะฮะไม่เกินห้านาทีนะฮะคุมเวลาให้ดีนะฮะแล้วส่งเข้าทางไลน์กลุ่ม ส่งเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมจะตรวจ นะฮะจะตรวจภายในวันพฤหัสครับใครส่งก่อนวันพฤหัสไอ้โทษทีใครส่งภายในวันพฤหัสรับเต็ม วัดจาก ความตั้งใจของสื่อมันจะเห็นชัดเลยว่าสื่อคุณตั้งใจมากมันดีอ่ะออกมาดีคะแนนเต็มห้าคะแนน ภายในวันพฤหัส ใครหลังจากนั้นผมหักวันละหนึ่งคะแนน นะครับ ศุกร์เสาร์โอ้หักสองเองหักวันละสองคะแนนนะฮะหักวันละสอง นะฮะโอเคหักวันละสองนะครับ โอเคนะครับเอาตามนี้นะครับโอเคไหม สุนันทา โอเคไหม
ไม่โอเคค่ะแต่รอถามอาจารย์
ได้อ่ะรอถามผมแล้วกันนะว่างก็เปิดห้องเรียกผมเข้าไปในห้องสอนกันสองต่อสองได้นะฮะ โอเคนะฮะไม่ใช่เปิดห้องเรียนนะเปิดห้องซูมนะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดนะครับโอเคนะครับถ้ายังไงวันนี้มีเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีในการทำการบ้านและสร้างสรรค์สื่อที่ดีให้กับเด็กปฐมวัย นะวันนี้ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับถ้าไงเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผม capture หน้าจอไปก่อนโอเคครับ